สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูขาหมูต้มผักกาดดองนะครับ วิธีก็ทำไม่ยากเลยนะครับ ขาหมูนุ่มๆ น่ารับประทานสุดๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นขาหมูนะครับ ก็มีมาสี่ชิ้นนะครับ ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นสามเกลอนะครับ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ ตามมาด้วยข่าแล้วก็ผงพะโล้ครับ ชุดพะโล้นี่ก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ วันนี้ก็ใช้ไข่ไก่อยู่ที่สี่ฟองนะครับ ผักชีเราก็หั่นซอยไว้เลยนะครับ ในส่วนของรากเราก็นำไปทำเป็นสามเกลอแล้วนะครับ ตามด้วยผักกาดดองครับ ผักกาดดองก็ใช้อยู่ที่หนึ่งหัวนะครับ ในขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นกันครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ก็ใช้อยู่ที่หนึ่งทัพพีครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็นำผักกาดดองนะครับ มาหั่นแบบนี้เลยนะครับผักกาดดองเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำหม้อขึ้นมาเคี่ยวน้ำตาลกันต่อเลยครับ ใส่น้ำตาลลงไปติดแก๊สใช้ระดับไฟอ่อนครับ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลละลายเลยนะครับ การเคี่ยวตรงนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เราจะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ มือเราจะพักไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวไปอีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะโอเคแล้วนะครับก็ใช้เวลาเคี่ยวอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ ค่อยๆดูไปนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่สามเกลอลงไปผัดต่อได้เลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ เวลาใส่สามเกลอเข้าไปก็จะเหมือนเราผัดอยู่บนน้ำมันนะครับ เพราะว่าน้ำตาลมันร้อนมากนะครับ ระหว่างผัดสามเกลอก็ระวังไหม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องคอยเช็คดูนะครับ ให้มันเหลืองหอมแล้วก็เตรียมน้ำไว้ข้างๆเลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็นำน้ำเทลงไปได้เลยนะครับ จะได้หยุดการไหม้ของกระเทียมนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เปิดแก๊สเป็นระดับไฟกลางได้เลยครับ ก็รอให้น้ำตาลละลายครับ จากนั้นเราก็นำเครื่องพะโล้ใส่ลงไปได้เลยครับ ผงพะโล้เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ เราเอาไว้ใส่ตอนปรุงรสชาตินะครับ ใส่ขาหมูลงไปแล้ว ถ้าเกิดขาหมูเรายังไม่พอดีกับน้ำนะครับ ให้เราเติมน้ำลงไปให้ท่วมขาหมูของเรานะครับ จากนั้นเราก็เปิดไฟแรงได้เลยครับ รอน้ำเดือดขึ้นมาตัวขาหมูเขาจะคายฟองออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ทัพพีของเราตักฟองออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ ให้น้ำเราใสเลยนะครับ พอเราตักฟองเสร็จน้ำก็ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ อย่างแรกที่เราจะใส่ก็จะเป็นผงพะโล้นะครับ ใส่สักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำครับ ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนครับ หรือว่าใครมีซุปก้อนก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หนึ่งก้อนครับ จากนั้นเราก็นำไข่ไก่ลงไปได้เลยครับ ใส่ผักกาดดองลงไปได้เลยครับ ผักกาดดองเราจะใส่ลงไปแค่สิบนาทีนะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติลงไปในน้ำซุปนิดนึงนะครับ แล้วก็จากนั้นครบสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะมาคีบตัวผักกาดดองออกนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาตุ๋นทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ใช้ระดับไฟเป็นไฟอ่อนนะครับ ก็ครบเวลานะครับ ผมใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันดูเลยนะครับว่าขาหมูของเรานุ่มแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆมาดูกันเลยครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ ในส่วนของผมก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูก็นุ่มเปื่อยดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำผักกาดดองลงไปได้เลยครับ แล้วก็โรยผักชีเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับขาหมูต้มผักกาดดองของเราในวันนี้นะครับ ง่ายนะครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะครับ แค่เสียเวลาเคี่ยวสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีน้ำส้มที่ทานคู่กับขาหมูก็นำมาทานได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับขาหมูต้มผักกาดดองของเราในวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันได้นะครับ ก็ทำไม่ยากเลยนะ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ